คราวนี้ทุกคนครับ สัปดาห์หน้าครับ TFEX นะครับรูปแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ สัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ TFEX นะครับระบบของเราอยู่ฝั่ง short นะครับจากการกลับทิศตอนที่ราคาปิดต่ำกว่าฐานเลขสี่เนาะทุนเราเราอยู่บริเวณนี้เหมือนเดิมครับ การจะกลับเข้ามาเล่นการที่จะ stop loss ฝั่ง short ได้เนี่ยนะครับนะคุณต้องไปปิดสูงเกิน high เดิม อันนี้คือหลักการอยู่แล้วนะครับนะซึ่ง risk reward ก็จะไม่คุ้มนะครับคล้ายๆทองคำนะแต่คราวนี้ถ้าเราจะกลับทิศกลับทางอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะนอกจากจะ stop loss ที่ฐาน high หมายเลขสองตรงนี้นะครับแปดห้าเก้าแล้วเนี่ยนะครับนะแปดหกศูนย์แป๊บนึงนะแปดห้าเก้าจุดนิดๆอาจตีสักแปด แปดหกศูนย์ก็ได้นะครับนะ มีวิธีการ stop loss อีกแบบหนึ่ง หรือการกลับทิศอีกแบบหนึ่งก็คือว่ารอให้เกิด wave สามสีเขียวก่อนนะครับ อันนั้นก็จะปลอดภัยกว่านะ ถามว่าศูนย์เขียวจุดเขียวปลอดภัยไหมนะครับคำตอบคือยังนะครับนะไปใช้ wave สามสีเขียวนะครับจะปลอดภัยกว่าในการที่เราจะกลับทิศมาเป็นฝั่ง long ในรอบนี้นะครับอ่างั้นแผนของตัว TFEX ก็จะเหมือนทองคำนะครับผมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับตัว TFEX นะครับ TFEX week แล้วนะครับเราจบกันไปตรงที่ภาพบริเวณนะครับบอกทุกคนว่า TFEX นะครับระบบของเราอยู่ฝั่ง short นะครับแล้วก็ฝั่ง short ยังคงได้เปรียบเนาะเรา comeback นะครับหวนกลับมาเล่นฝั่ง short ตั้งแต่ตอนที่ราคานะครับปิดต่ำกว่าฐานของเลขสี่ตรงนี้นะครับนะซึ่งเราก็จะ short ได้ที่บริเวณนี้นะครับนะถ้าเราอิงนะครับจากบริเวณที่เราจุดที่เราเข้าที่ราคาปิดนะครับนะก็พาทุกคนเหวี่ยงมาได้ไกลนะครับประมาณสัก ยี่สิบสาม จุดโดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดอิงราคาปิดก็เหลือมาสัก สิบเจ็ด จุดนะครับตรงนี้นะอ่าก็ นี่คือ performance ของการ run trend ฝั่ง short จำได้ไหมครับว่าเราจะกลับเข้ามาเล่นฝั่ง long อีกรอบหนึ่งต้องรอ wave สามสีเขียวนะครับอย่าใช้ศูนย์เขียวจุดเขียวนะครับใครใช้แบบนี้จะโดนหลอกนะครับซึ่งมีถ้าเกิดคุณไม่ได้ฟังผมอีกแล้วนะครับคุณต้องโดนหลอกแน่ๆเพราะว่ามันมีศูนย์เขียวเกิดขึ้นตรงนี้เนาะแล้วก็มีจุดเขียวด้วยนะครับคนที่ไม่ได้ฟังนะครับแล้วเข้าเรื่องไขแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ต้องโดน stop loss exit ออกไปนะครับนะก็โอเคละก็ต้องรอ wave สามสีเขียวเหตุผลนี้ที่ของการใช้ wave สามสีเขียวก็บอกเอาไว้แล้วนะครับในเทปที่แล้วเนาะนี่ทุกคนครับในสัปดาห์หน้าครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันนะครับฝั่งขึ้นนับหมายเลขศูนย์นะครับฝั่งลงนับหมายเลขสองทำไม wave สามสีแดงถึงไม่ปรากฏสักทีหนึ่งลงมาลึกขนาดนี้นะครับต้องรออะไรนะครับนะแล้วมันจะลงมาเกิดเลขสามสีแดงได้ไหมนะครับนะเราซึ่ง run trend ฝั่ง short อยู่แล้วเนี่ยเราจะกลับเข้ามานะครับหรือเราจะล็อก profit ฝั่ง short เนี่ยเราควรจะใช้ high ตรงไหนนะครับตรงนี้ดีไหมหรือใช้ตรงนี้ดี หรือมีเงื่อนไขอื่นอีกในการคิดนะครับนะใช้วิธีการอะไรในการประเมินที่เราจะ exit ฝั่ง short แล้วก็ run trend ฝั่ง short ไม่ให้เปลี่ยนจากกำไรมาเป็นขาดทุนนะครับนะแล้วเราจะกลับเข้ามา come back ในฝั่ง long เนี่ยยังใช้สามเขียวอยู่ไหมนะครับนะหรือมีเงื่อนไขอื่นอีกนะครับนะเพราะว่าสีสามแดงเนี่ยไม่มาสักทีหนึ่งนะครับเราต้องรอสามเขียวอีกไหมนะครับใครสนใจอยากใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับแล้วก็ฟังแผน weekly ได้ก่อนหน้าทุกคนนะครับก่อนตลาดจะเปิดนะครับเพื่อจะประเมินสถานการณ์ของตลาด แล้วก็เป็นแผนประจำสัปดาห์ไปเลยนะครับนะก็สามารถเข้ามาขอใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรี แล้วก็ฟังแผน weekly ได้ฟรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ